หน้าตาเหมือน Supergirl แต่โตกว่าหุ่นดีกว่าเธอคือใครกัน อยู่ดีๆ Supergirl ก็ฝันร้ายประหลาดประหลาดว่า เธอกำลังไล่ฆ่าคน มีหุ่นยนต์ยักษ์มาบุกแถมยังละเมอยิงเลเซอร์จนทะลุเพดานห้องนอนตัวเอง พอไปขอความช่วยเหลือจากจอห์นก็แค่บอกว่า ไม่รู้เหมือนกันฉันไม่เคยฝัน เพราะฉันไม่เคยนอน เอาพอคุยกับกรีนแอโร่และเควสชั่นพ่อหนุ่มสายทฤษฎีสมคบคิดตัวพ่อ ก็พบเบาะแสว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ตอน Supergirl ถูกสตาร์แลบรักษาหลังศึกใหญ่กับ Superman ซึ่งอะไรบางอย่างนั้นก็คือกาลาเทีย โคลนสาวเวอร์ชั่นโต ตัวใหญ่กว่าผมเปรี้ยวกว่ากล้ามแน่นกว่า และเป็นโปรมือสังหารที่รัฐบาลปั้นมาแบบไม่บอกใคร พอสาวๆสองคนได้เจอกันปุ๊บ ก็ต่อยกันไฟแลบในห้องจำลองเมือง ซึ่ง Supergirl ก็โดนอัดยับเป็นกระสอบทราย เพราะกาลาเทียแกร่งกว่า บู๊กว่าและไร้ปราณีกว่า แต่ดราม่ามาเมื่อเควสชั่นโผล่มาแล้วแฉกลาง fight ว่ากาลาเทียเองก็ฝันถึงชีวิตของ Supergirl นะ เธอเองก็ได้รับอิทธิพลจากมโนธรรมของ Supergirl กาลาเทียถึงกับอึ้งกำลังจะโจมตีเควสชั่นแต่ลังเล และนั่นแหละ Supergirl สวนกลับจนเธอเจ็บหนัก สุดท้ายศูนย์ทดลองโดนสั่งระเบิดทิ้งทำลายหลักฐานตามสูตร Supergirl พาเพื่อนหนีตาย แต่ไม่พบศพกาลาเทีย จนกระทั่งเฉลยท้ายเรื่องว่าดรแฮมิลตันแอบเก็บกาลาเทียไว้ในสตาร์แลบชัดเจนว่าเธอยังไม่ไปไหน และพร้อม return เมื่อถึงเวลา